หนุ่มคอลเซ็นเตอร์ตัวร้ายกับยัยขี้เซา 1. เราคือ18มงกุฎ ทุกเช้าก่อนเริ่มเข้างาน ผมจะได้รับ list รายชื่อเป้าหมายที่ต้องโทรไปเพื่อรีดไถเงินมาให้ได้มากที่สุด โดยเป้าหมายของพวกเราคอลเซ็นเตอร์18มงกุฎแต่ละคนนั่นก็คือทำเงินให้ได้1 ล้านบาทต่อเดือนขึ้นไป บอกได้เลยว่าเราสามารถทำเงินได้มากกว่านั้นเป็นหลายร้อยเท่าต่อเดือนเลยทีเดียว โดยพวกเราจะเรียกตัวเองว่า The รีด ความหมายก็ตามตัวเลย แปลว่าเรารีดไถเงินของพวกคุณให้หมดกระเป๋า แม้ว่ากระบวนการคอลเซ็นเตอร์จะเป็นข่าวในทุกช่องทางสื่อ และพวกตำรวจอ่อนหัดพยายามจะตามจับพวกเรามานานแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถจับได้แม้แต่ครั้งเดียว เพราะระบบราชการที่ล้าหลัง แตกต่างที่เรามีระบบคอมพิวเตอร์ที่รวดเร็วจัดการได้อย่างง่ายดาย ในบางครั้งผมได้ท้าทายอำนาจมืดด้วยการยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนนับร้อย ที่กำลังดูข่าวเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้เทคนิควาทศิลป์พูดให้เป้าหมายยอมโอนเงินให้ ก่อนจะหายตัวเข้ากลีบเมฆอย่างภูมิใจ ใช่ ผู้คนพวกนั้นช่างโง่เขลาที่ไม่รู้ตัวเลยว่าไอ้คอลเซ็นเตอร์นั่นมันยืนอยู่ตรงนี้แล้วไง มาสิ พวกเราก็อยู่ปะปนกันในสังคมนี่แหละ ไม่ได้หลบซ่อนไปไหนเลย แต่เพียงแค่ว่าไม่มีใครกล้าสงสัยต่างหาก นอกจากว่าจะมีหมายจับพร้อมกับรูปมาด้วย จริงๆ ตอนนี้เราอยู่ใต้จมูกของทุกคนนี่เองก็ว่าได้ ผมชื่อวิรุณ เป็น top sales ของเดอะรีด สามารถบรรลุเป้าหมายและปิดยอดได้รวดเร็วและมากมายกว่าสมาชิกในทีมคนอื่นๆ โดยปกติแล้ว ผมจะเลือกใช้วิธีวิเคราะห์เป้าหมายลึกไปจนถึงความหมายของชื่อ เพราะบางทีเราสามารถรู้ถึงอุปนิสัยของคนได้จากชื่อจริงของพวกเขา สถานที่ทำงานของพวกเราเป็นเพียงบ้านเช่าหลังหนึ่งในหมู่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่นอกตัวเมืองเท่านั้น ซึ่งมีผู้ดูแลเป็นแฮกเกอร์ที่สั่งตรงมาจาก dark web นามว่าตูน หมอนี่ค่อนข้างเงียบขรึม แต่พอแอลกอฮอล์ลงคอเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นคนละคนในทันที เขามีหน้าที่ในการเจาะข้อมูลของราชการและนำรายชื่อของผู้คนออกมา กลายเป็น list รายชื่อให้พวกเราทีม call ประกอบไปด้วยสมาชิกอยู่10คน โทรไปรีดไถ ไม่ว่าจะเป็นชื่อจริง นามสกุลจริง ที่อยู่ เบอร์โทร รวมถึงเลขบัตรประชาชน
วันนี้ฉันจะกลายเป็น top sales แทนแกให้ได้เลย
เอมเมอร์ สาวร่างเล็กเสียงใสพูดขึ้น ในขณะที่ผมกำลังศึกษารายชื่อเป้าหมายคนแรกของวันอยู่ จะมากวนให้ไขว้เขวสิท่า แต่เสียใจด้วยนะ เนื่องจากผมได้ทำการศึกษาเป้าหมายรายนี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้วอ๋อเอมเมอร์นั้นเป็นที่สองของทีม เวลาคุยกับเป้าหมายนั้นมักจะใช้เสียงสองเสียงสามในการหลอกล่อให้เป้าหมายทำตามทุกอย่างที่เธอต้องการ ซึ่งอาจจะทำให้เป้าหมายที่เป็นผู้ชายหวั่นไหวได้เช่นเดียวกัน เชื่อเถอะว่าครั้งแรกที่ได้ยินเสียงเธอผมก็เกือบจะตกหลุมพรางเข้าให้เสียแล้ว เอมเมอร์น่ะยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอก วาทศิลป์ยังสู้เป้าหมายบางคนไม่ได้ ยังจะมาเป็นหมายเลขสองของทีมอีก ผมพูดเป็นเชิงเหยียด แต่อีกฝ่ายก็รู้ได้ทันทีว่ามันเป็นการพูดแกล้งหยอกล้อ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาก่อนเริ่มงาน ได้ข่าวว่าช่วงนี้ได้แต่เป้าหมายผู้หญิง เลยใช้มุกเก่าๆไม่ได้สินะ แบบนี้ลำบากแย่เลย
ก็พี่ตูนให้มานี่
เธอพลิกกระดาษรายชื่อของเป้าหมายไปมาด้วยสีหน้าไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ ปกติแล้วพี่ตูนแกจะไม่ได้สนใจว่าสมาชิกในทีมคนไหนจะได้เป้าหมายที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะงานของเขามีเพียงเจาะระบบแล้วดึงรายชื่อออกมาให้ได้มากที่สุด คนไทยเรามีมากกว่า70กว่าล้านคน พวกเราโทรกันวันละไม่กี่ร้อยคนก็ยังไม่น่าถึง 1% เลยมั้ง
เนี่ย ดูสิ พี่ตูนให้ list เป้าหมายที่เป็นผู้หญิงมาอีกแล้วอะแล้วแบบนี้ฉันจะใช้มุกเก่ายังไงล่ะเนี่ย
เราเป็นถึง18มงกุฎขั้นเทพชนะเอเมอร์ ต่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องรีดไถเอามาเป็นของเราให้ได้ทั้งหมด คามา หนุ่มไฟแรง top sales อันดับ3ของทีม อีกทั้งยังอายุน้อยที่สุดในเดอะรีด และเขาก็หันหน้ามาหาผมด้วยใบหน้าที่สยะยิ้มอย่างชั่วร้าย ใช่ไหมล่ะครับ พี่วิรุณ ก็ตามนั้นล่ะ ผมมองกลับไปหาคามาที่นั่งอยู่ด้านตรงข้าม พื้นที่ของห้องปฏิบัติการจะเป็นห้องขนาดใหญ่ มีโต๊ะที่ซื้อมาจากอีเกียตั้งเรียงกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ โดยเราจะนั่งหันหน้าเข้าหากัน ส่วนอุปกรณ์ในการติดต่อเป้าหมายและทำงานนั้นก็คือคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปที่พี่ตูนจัดการลงระบบทั้งหมดเอาไว้ให้หมดแล้ว ทุกครั้งที่ผมใช้งานเครื่องเหล่านี้ก็มักจะสัมผัสได้ถึงพลังงานด้านมืดอยู่เต็มไปหมด ผมไม่รู้หรอกว่าพี่ตูนทำอะไรกับแล็ปท็อปของทุกคนไว้บ้าง แต่ใครจะสนล่ะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องของบริษัท ผมถอนหายใจให้กับรายชื่อในวันนี้ด้วยความเบื่อหน่าย เท่าที่สังเกตดูก็เห็นว่ารายชื่อเป้าหมายของตัวเองล้วนเป็นผู้ชาย งั้นแลกรายชื่อเอาไหมล่ะ ผมถามหญิงสาวร่างเล็ก เอมเมอร์ลุยเป้าหมายผู้ชาย ส่วนฉันจะรับมือกับเป้าหมายผู้หญิงให้เอง
โหยพี่วิรุณใจดีที่สุดเลยค่ะ
เอมเมอร์ชูแขนขึ้นไปบนอากาศด้วยความดีใจ ก่อนจะถือวิสาสะฉกกระดาษรายชื่อในมือผมไปดื้อๆ แล้วเอาของตัวเองมาไว้ในมือผมแทน อะไรจะว่องไวได้ขนาดนั้น ทีแบบนี้เร็วจังเลยนะ ผมยกมือขึ้นมาเงกที่ศีรษะร่างเล็กที่แต่งตัวด้วยชุดกระโปรงสีครีมสั้นเหนือเข่าดูสบายตา จนทีมงานมองขาอ่อนที่ขาวเนียนไม่ละสายตา แถมมีบางคนยังอิจฉาผมที่ได้นั่งคู่กับเอมเมอร์ เป็นงั้นไป ส่วนเรื่องการแต่งตัวนี่ก็อีก วันหลังช่วยใส่เป็นกระโปรงมาทีได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ จะพยายามนะคะ
คำว่าจะพยายามสามารถบอกได้ว่าทำได้หรือไม่ได้ และแน่นอนว่าเธอไม่ทำอยู่แล้ว ต่อให้พูดยังไงก็ไม่น่าจะฟัง เวลา 9 นาฬิกาซึ่งเป็นเวลาที่เราต้องเริ่มงานหรือที่เรียกว่าเวลาหาเงิน ทุกคนได้เข้ามานั่งประจำที่และได้เข้าโหมดจริงจัง หน้าจอแล็ปท็อปของทุกคนได้เปิดโปรแกรมโทรออกแบบเถื่อนอยู่ จากนั้นพวกเราก็ได้สวม headset ที่เป็นทั้งหูฟังแบบข้างขวาข้างเดียว มีไมค์ยื่นออกมาจากทางด้านซ้ายเพื่อที่จะได้ฟังสิ่งรอบข้างได้ ผมปรับไมค์ให้อยู่ในระดับที่พอดี ก่อนจะสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด แล้วค่อยๆปล่อยออกมา วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี ส่วนระบบทุกอย่าง การป้องกันและเรื่องจิปาถะของระบบ พี่จะเป็นคนจัดการให้เอง เพราะฉะนั้นให้พวกเราทำงานกันอย่างเต็มที่ ไม่ต้องกลัวอะไร พี่ตูนผู้ซึ่งนั่งอยู่หัวโต๊ะรับหน้าที่ตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีมของเดอะรีดพูดก่อนจะยกนิ้วโป้งขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจพวกเรา ก่อนจะคลิกปุ่มเปิดสัญญาณรบกวนคลื่นจากภายนอก โดยเฉพาะคลื่นของพวกตำรวจ และรัวนิ้วบนแป้นพิมพ์เพื่อป้อนคำสั่งอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบเปลี่ยน IP address ของทุกแล็ปท็อปในทุกๆ1 นาที เพื่อป้องกันการติดตามของอีกฝ่าย ทุกคน เริ่มโทรได้ครับ